วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องอิมมานูเอลซึ่งก็คือพระเจ้าสถิตกับเรา
จากอาจารย์ดรสุรศักดิ์หัวใจหลักเลยก็คือคำว่าอิมมานูเอลนี่แหละครับ มันไม่ใช่แค่ชื่อนะ แต่เป็นเหมือนคำยืนยัน เป็นพระสัญญาที่สำเร็จรูปแล้ว ผ่านทางพระเยซูคริสต์
อ๋อ คือเป็นยิ่งกว่าชื่อแต่เป็นความจริงที่เกิดขึ้นแล้ว
ใช่ครับ เป็นความจริงที่ให้ความหวังมากๆ โดยเฉพาะเวลาที่เราเจอเรื่องที่แบบมืดมนหรือว่าดูสิ้นหวังไปหมด เหมือนเป็นแสงนำทางให้เราเจอทางออกได้ อะไรทำนองนั้นครับ
น่าสนใจมากค่ะ แล้วการที่พระเจ้าลงมาหาเรามาอยู่กับมนุษย์เนี่ย ในเนื้อหาเขาพูดถึงเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ ตรงนี้เขาเน้นว่าเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะ เพราะว่าตามหลักแล้วเนี่ยมนุษย์เรามีข้อจำกัด มีความบาป ไม่สามารถไปหาพระเจ้าได้เอง
อืม จริงด้วยค่ะ
การที่พระองค์ลงมาหาเราเนี่ยก็เลยเป็นพระคุณล้วนๆ แล้วก็ยังเป็นเรื่องอัศจรรย์มากๆด้วย
อัศจรรย์ยังไงคะ
ก็ลองนึกภาพดูครับ ผู้สร้างจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลเนี่ยนะฮะ กลับเลือกที่จะมาอยู่ใกล้ๆกับมนุษย์ตัวเล็ก ๆ อย่างเรา มันแสดงถึงความรักความเมตตาที่ยิ่งใหญ่ แบบเหนือความเข้าใจเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ฟังแล้วก็รู้สึก ทึ่งเหมือนกันนะคะ แล้วอะไรคือจุดสำคัญที่จะทำให้แนวคิดอิมมานูเอลเนี่ยมันส่งผลต่อชีวิตเราจริงๆล่ะคะ เห็นบอกว่าเกี่ยวกับความเชื่อ
ใช่เลยครับ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญมาก ๆ ที่เขาย้ำในเนื้อหาเลย คือปัญหาของหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะไม่ใช่ว่าพระเจ้าไม่ได้อยู่ด้วยนะ แต่เป็นเพราะว่าเราเองนั่นแหละ ที่ไม่เชื่อไม่วางใจจริง ๆ ว่าพระองค์อยู่กับเราณขนาดนั้น
อ๋อ คือพระเจ้าอยู่แล้ว แต่เราไม่เชื่อเอง
ประมาณนั้นเลยครับ การที่เราตระหนักรู้แล้วก็เชื่อมั่นในความจริงข้อนี้ว่าพระเจ้าสถิตกับเราจริง ๆ เนี่ยคือกุญแจเลย มันเหมือนกับว่าเราได้รับของขวัญที่ดีที่สุดมาแล้ว เราไม่จำเป็นต้องไปร้องขอสิ่งนั้นอีกแล้วไงครับ แค่เชื่อแล้วก็รับไว้
เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ เหมือนกับว่าเรามีเงินเต็มกระเป๋าแล้ว แต่เรายังมัวไปเดินขอเศษเงินคนอื่นอยู่
ใช่ใช่ครับครับ เปรียบเทียบได้ดีเลย
พอคิดแบบนี้แล้วมันจี้ใจเหมือนกันนะคะทำให้เห็นเลยว่า การไม่เชื่อคือเรามองข้ามสิ่งที่มีค่าที่เรามีอยู่แล้วจริงๆ
ถูกต้องครับ
แสดงว่าถ้าเราเชื่อมั่นจริง ๆ ในอิมมานูเอลเราก็สามารถฟื้นฟูจิตใจ พบกับสันติสุขได้ตลอดเวลาเลย
ใช่เลยครับ และประเด็นเนี้ยมันก็จะนำไปสู่อีกเรื่องที่เกี่ยวข้องกัน ก็คือเรื่องของการวางใจ แล้วก็การมอบภาระให้พระเจ้า คือการที่เราเอาความหนักใจ ความกังวลปัญหาทุกอย่างของเราเนี่ยวางลงที่พระองค์จริง ๆ เมื่อเราวางใจแบบสุดๆ แล้วเนี่ย ความรู้สึกหนักอึ้งในใจมันจะหายไปเลยนะ เหมือนเราได้วางของหนักๆลงจากบ่าจริง ๆ
แต่ก็นั่นล่ะค่ะ พูดง่ายแต่ทำยากเหมือนกันนะ หลายครั้งเราอธิษฐานไปแล้วก็ยังรู้สึกกังวลอยู่ดี เหมือนพอพูดอาเมนเสร็จก็เอากระเป๋าความกังวลใบเดิมนั่นแหละกลับมาสะพายต่อ ในเนื้อหามีพูดถึงตรงนี้ไหมคะ
มีครับมีเลย อาจารย์ดรสุรศักดิ์เปรียบเทียบไว้น่าสนใจครับว่า เราต้องกล้าวางใจจริง ๆ แม้ว่าบางทีสถานการณ์ภายนอกเนี่ย มันอาจจะดูเหมือนแย่ลงก่อนด้วยซ้ำช่วงแรก
อ้าวเหรอคะ
ครับ เหมือนเวลาหมอต้องกรีดแผล เพื่อจะเอากระสุนหรือสิ่งแปลกปลอมออก มันก็ต้องเจ็บก่อนใช่ไหมครับ
อืม ค่ะค่ะ
หรือเหมือนเวลาเราต้มน้ำมันก็ต้องใช้เวลารอจนกว่ามันจะเดือด ไม่ใช่ว่าตั้งไฟปุ๊บเดือดปั๊บ การแก้ปัญหาที่ต้นเหตุจริง ๆ บางทีมันต้องผ่านกระบวนการที่อาจจะดูเจ็บปวด หรือว่าต้องรอคอย ซึ่งมันอาจจะขัดกับใจเราที่อยากเห็นผลเร็ว
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ มันต้องใช้ความเชื่อความอดทนจริง ๆ นะคะ
ๆ ใช่ครับ ต้องกล้าที่จะวาง แม้จะยังมองไม่เห็นทางออกชัดเจนในตอนนั้น
พอเราวางใจได้แบบนั้นแล้ว ความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยมันก็น่าจะตามมาด้วยใช่ไหมคะ แล้วเรื่องการปกป้องดูแลที่พระเจ้ามีให้ล่ะคะ ในเนื้อหาเขาอธิบายว่ายังไงบ้าง
ครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดที่ให้กำลังใจมากๆเลย เขาเน้นว่าผู้ที่เชื่อในพระเจ้าเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นของล้ำค่าของพระองค์ เป็นสมบัติของพระองค์เลยนะ ที่พระองค์ทรงซื้อมาด้วยราคาที่สูงยิ่งก็คือการสละพระชนชีพของพระเยซู
อืม ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยเจ้าของเขาก็จะดูแลรักษาสิ่งที่เขารักที่มันมีค่ามากๆ อย่างดีที่สุดใช่ไหมครับ
ค่ะ ก็จริงค่ะ
ก็ต้องการจะสื่อว่าพระเจ้าก็ทรงห่วงใย ทรงปกป้องดูแลเราซึ่งเป็นของพระองค์เนี่ยอย่างดีที่สุดเช่นกัน ไม่ใช่การตีค่าความรักแบบวัตถุนะ แต่เป็นการเน้นเรื่องความสัมพันธ์ การเป็นเจ้าของ และการดูแลเอาใจใส่อย่างเต็มที่
แล้วความรักของพระเจ้านี่มั่นคงแค่ไหนคะ มีเปลี่ยนแปลงบ้างไหมคะ
ตรงนี้สำคัญเลยครับ เนื้อหาย้ำว่าความรักของพระเจ้าที่มีต่อเราเนี่ยยิ่งใหญ่ ไม่เปลี่ยนแปลง และไม่เคยลดน้อยลงเลย แม้ในเวลาที่เราอ่อนแอ เราทำผิดพลาด หรือรู้สึกไม่น่ารักเลยก็ตาม พระองค์ก็ยังรักเราเหมือนเดิม
ฟังแล้วดีจังเลยค่ะ อีกประเด็นหนึ่งที่สะดุดใจเหมือนกัน คือเรื่องความอ่อนแอค่ะ ในเนื้อหาบอกว่า พระเจ้าจะช่วยเหลือคนที่อ่อนแอก่อนนี้จริงไหมคะ
ครับ มีการอ้างอิงถึงตัวอย่างในพระคัมภีร์ด้วยนะ คือเผ่าเซบูรุนกับนัฟทาลีที่อยู่ในแคว้นกาลิลี ตามประวัติศาสตร์แล้วพื้นที่แถบนั้นเป็นชายแดนที่มักจะโดนศัตรูรุกรานก่อนใคร ต้องเจอความยากลำบากก่อนเสมอ
อ๋อค่ะ
แต่พวกเขาก็กลับเป็นกลุ่มแรก ๆ ที่ได้รับพระสัญญาแห่งความหวัง ความรอด การฟื้นฟูจากพระเจ้าเหมือนกัน แนวคิดก็คือว่าความอ่อนแอเนี่ยมันไม่ใช่จุดจบนะ แต่มันเป็นเหมือนพื้นที่ที่พระเจ้าจะทรงสำแดงฤทธิ์อำนาจและความช่วยเหลือของพระองค์ได้อย่างเต็มที่ที่สุด
อืม เหมือนที่เขาเปรียบเทียบกับคุณแม่ที่มักจะห่วงลูกคนที่ป่วยหรืออ่อนแอที่สุดเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ ภาพนั้นเลย ความอ่อนแอของเรากลับกลายเป็นช่องทางให้พระคุณและฤทธิเดชของพระเจ้าทำงานได้เต็มที่
เป็นมุมมองที่ให้กำลังใจมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่กำลังรู้สึกอ่อนแอท้อแท้
ครับผม เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยแก่นแท้ที่เราคุยกันมาทั้งหมดวันนี้ ก็คืออิมมานูเอลพระเจ้าสถิตกับเรา ความจริงข้อนี้แหละครับ คือศูนย์กลางของความหวัง สันติสุข และพละกำลังในชีวิต การเชื่อมั่นและวางใจในความจริงนี้อย่างสุดหัวใจจริง ๆ คือหนทางที่ช่วยให้เราก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ ไปได้
ค่ะ สรุปได้ชัดเจนมากเลยค่ะ พอเราได้ฟังแนวคิดทั้งหมดนี้ที่เน้นย้ำพลังของการเชื่อว่าพระเจ้าอยู่กับเราเสมอเนี่ย มันก็ชวนให้คิดต่อนะคะว่า ถ้าเราไม่ได้นึกถึงหรือพึ่งพาแนวคิดนี้แค่ตอนที่เราเจอปัญหาหนักๆ แต่ถ้าเราลองฝึกที่จะรับรู้ตระหนักถึงการทรงสถิตอยู่ด้วยของพระองค์ ในทุกๆวัน ทุกๆขณะจริง ๆ ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์เนี่ย มันจะเปลี่ยนมุมมองการใช้ชีวิต หรือการตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ ของเราไปได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ น่าเก็บไว้คิดต่อจริง
ค่ะ ก็เป็นข้อคิดที่อยากจะฝากไว้ให้ลองไปใคร่ครวญกันดูนะคะสำหรับวันนี้ก็คงประมาณนี้ค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ